คิดถึงเธออยู่ทุกลมหายใจ โธ่เอ๋ยจะลืมเท่าไร ลืมไม่ได้อกใจคอยเพลอ แต่ชาตินี้ไม่มีบุญเทียมถึงเธอ ได้เพียงฝันนั่นละเมอ คิดถึงเธอทุกลมหายใจ คิดถึงเธออยู่ ทุกลมหายใจ
มีความพิเศษของศิลปินยังไงบ้าง
รับเชิญยังไงคะเนี่ย
ครับต้องบอกว่าคอนเสิร์ตของเราเนี่ยจากที่เห็นก็คือมีซีซั่นหนึ่งซีซั่นสองใช่ไหมครับแล้วก็แน่ๆคือมีท่านคณะกรรมการอีกสี่ท่าน
ครับ
ครับ
และก็มีพี่ซีศิวัตรด้วย
ไปแล้วเหรอคะ
ไม่ใช่อีกแล้วครับมาอยู่แล้วเขาคือแกนหลักของรายการของเรา
ต้องมาอยู่แล้วครับ
ก็เป็นเขาเป็นพระเอกเขาจะไปร้องเพลงได้ไง
หรือว่าพี่ตุ๊กกี้ต้องไปด้วยกันอุ้ย
อย่าชวนอย่า
อันนี้ก็ไม่รู้อันนี้อันนี้ก็ไม่รู้
อยากไป
แต่ว่า
ยังไงเราต้องไปอยู่แล้วพี่ตุ๊กกี้เราต้องไปฟังไปเชียร์
อ่า
เราพาพ่อกับแม่พี่ไปไง
น้องๆเนาะ
ใช่ขอบคุณครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นคือในปีนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษด้วย
อืม ครับ
ครับ
คือมีพี่เตวิทเป็นแชมป์นักร้องสองไมค์
อ๋อใช
อ่าใช่
ถูกต้
่
เก่งมากคนนี้
องครับและก็อีกหนึ่งท่านนะครับคือน้องอาลิธนัทสลักครับผม
พี่พี่รู้แล้วว่าทำไมพี่ต้องไป
ทำไมครับ
เพราะเตวิทมา
เอ้ยแล้วพวกเราอยู่ไม่ไปเหรอครับ
แหมออกตัวชัดเจนนะ
ไปอยู่แล้ว
นั่นแหละครับแสดงว่าถ้าเกิดว่าท่านไหนนะครับที่เป็นแฟนคลับของเพลงเอกทั้งซีซั่นหนึ่งซีซั่นสองกรรมการทั้งสี่ท่านนะครับพี่ซีสวัสดิ์รวมถึงพี่เตวิทและน้องอลิสเนี่ยอยากจะให้มาเชียร์กันครับผม